สวัสดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะถอยนะคะ เข้าช่องนี้นะคะ ตอนนี้ อ้าว ขี้ไก่ ขี้ไก่ค่ะ ส่งขี้ไก่ยามเช้า จบ ยกดำ ยกดำ แต่มันจะไหล ต้องเดินหน้าล่ะ เพราะว่ายกดำได้ไม่เยอะนะคะ มันก็ไม่ไหล ไหล ไหล กำลังไหล พอ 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 ไปเดินหน้า ลงขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่ มันยกสูงเข้าลึกไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างนี้แหละ หลังคานะคะ ก็นี่ ขี้ไก่ ขี้ไก่ค่ะ ลงตัวแม่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เอ้ย ตัวลูก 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 ขี้ไก่ ขี้ไก่นะคะ ลงเสร็จเรียบร้อย โอ้ ลงเสร็จเรียบร้อย นี่เลยจะในโกดังนะคะ เดี๋ยวแกก็ต้องมาเรียงนะคะ ใส่โกดังนะ ไก่ ขี้ไก่ จ้า ถอย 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 ถอยเลย ถอยเลย ว่าง ว่าง ยาว ถอย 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 ตัดลูก ตัดลูก เอาแม่ไปลง เอาแม่ไปลง ลงขี้ไก่ค่ะ นั่นแหละ ตัวลูกเสร็จเรียบร้อย เหลือตัวแม่ค่ะ เดี๋ยวตัดแม่ไปลง อ่ะ ก็ส่งขี้ไก่ค่ะ สนใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขี้ไก่ ขี้ไก่ อ่ะ ตัดลูกค่ะ เอากรอตัวแม่ไปเท ไปเท อย่าลืมนะคะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ขี้ไก่ ขี้ไก่ ตอนนี้ก็อยู่คำชะอีค่ะ เช้านี้คำชะอี คำชะอี อ้าว โอ้ย ข้าวก็เริ่มเหลืองหมดแล้ว จะเกี่ยวแล้ว จะเกี่ยวแล้ว โอเคค่ะ เจอกันนะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ